สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับช่องของบ่าวนิล ลงพุงนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งร้านตัดผมนะครับ ร้านตัดผมในไต้หวันพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวนิล ลงพุงกับบ่าวแมนมาตัดผมสองคนครับ มาไปรับชมรับฟังครับว่าอาม่าเพิ่นสิตัดงามบ่งามพี่น้อง กำลังตัดของบ่าวแมนของบ่าวนิลแล้วแล้วครับพี่น้อง มาไปชมกันครับ นี่ครับหน้าร้านของอาม่าครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านเพิ่น ในร้านนะครับพี่น้อง บ่าวแมนกำลังตัดผมครับ อาม่าตัดให้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง อย่างหล่อพี่น้อง อย่างหล่อ อย่างหล่อครับบ่าวแมนครับ นี่ครับ ข้างในก็เป็นบรรยากาศของในร้านของอาม่าครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับร้านตัดผมเฮา ครั้งแรกนะครับ ที่เขาได้มาตัดผมพี่น้อง ครั้งแรกมา 7-8 เดือนแล้ว พอจะได้ตัดผมพี่น้องเอ้ย <laughs> มารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ อย่าลืมบ่าวนิลนะครับพี่น้อง บ่าวนิลก็สิบ่ลืมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอพอไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย